คุณโสภิตมีเรื่องจะเล่ามาเติมสีผมกับเจี๊ยบที่บ้านเจี๊ยบจะไปทำสีผมที่ร้านทำผมนะคะ
วันนี้ ค่ะ
ปีละประมาณ 2-3 ครั้งและตลอดทั้งปีนะคะ
ครั้ง
นี่คือวิธีการเติมโคนผมของเจี๊ยบเจี๊ยบใช้ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมของ
ค่ะ
Naturtint เปิดกล่องมาเขาจะมีเจลเปลี่ยนสีผม
เปิดค่ะ Developer
ปีนัวมาบำรุงเส้นผมหลังทำได้ดีมากๆเลยเอกสารแนะนำการใช้งานถุงมือหนึ่งคู่กันเปื้อนค่ะ
ค่ะ และ
เจี๊ยบไปทำสีผมมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วสีน้ำตาลนะคะ
เป็นแล้ว
ออกแดงเทาแล้วก็สีทองด้วยค่ะวันนี้เจี๊ยบใช้เบอร์
ความ ค่ะ
3N กับ 6.35 นะจะนำภาชนะ
นะคะ
1 อันนะคะ
แล้วค่ะ
เอาเจลเปลี่ยนสีผมผสมกับ developer คราวนี้นะคะ
ค่ะ
เจี๊ยบจะผสม 2 สีแต่ว่าไม่เยอะมากนักนะคะ เพราะว่าเติมแค่โคนเคยลองเอา
เจี๊ยบค่ะ
2 สีนี้มาผสมรวมกันแล้วนะคะ ออกมาสีแบบสวยมากๆเลยสีของเขาติดง่ายมากๆนะคะ
ด้วยความที่
คนอาจจะเอาสีเนี่ยบีบไปที่ศีรษะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอามือที่ใส่ถุงมือเนี่ยนะคะ ขยี้ขยี้ไปที่ผมของเขาติดง่ายมากเลยค่ะเจี๊ยบก็เลยชอบที่จะใช้พู่กันแบบนี้เสียสละน้องพู่กัน1อันนะคะ
เจี๊ยบว่าสี แต่นี้
เอาไว้ทำสีผมได้ละผมขาวอยู่ประมาณ
เจี๊ยบมี
3-4 เส้นนะคะ ก็จะเติมแบบนี้ไปด้วยเลยค่ะทิ้งไว้ประมาณ
ค่ะ
30 นาทีนะคะ แล้วก็ไปสระผมได้เลย ขั้นตอนทั้งหมดนะคะ
เลย
รวมเป่าผมแล้วไม่ถึง 1 ชั่วโมง Naturtint นะคะ
เชื่อค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ย้อมสีผมปิดผมขาวจากประเทศสเปนไม่มีกลิ่นฉุนทนนานมากๆนะคะ
และ ค่ะ ติด
และที่สำคัญที่สารสกัดจากธรรมชาติไม่ทำร้ายทำลายหนังศีรษะนะให้เส้นผมเงางามสุขภาพทำสีผมเสร็จนะคะ
เป็นสุด ค่ะ นะคะ ดี
ผมนุ่มมากๆโนมาร์กนะคะ
ครี
ที่เขาแถมมาให้ในก็เอามาทำทรีทเมนต์ผมที่บ้านเขาจะช่วยล็อกสีผมและบำรุงผมขั้นสุดเลยผมสวยเหมือนทำที่ร้านเลยนะคะ
กล่อง ค่ะ ผม ค่ะ
อ่อนโยนต่อหนังศีรษะมากๆฝาก
ค่ะ เย็บ
Naturtint ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย